แบงค์แต่น้องแบงค์มองข้างหลังมั่งหรือเปล่า มีใครตามเรามาไหมนะ เฮ้ย ผีโครงกระดูกมาแล้ว วิ่งเร็ว เฮ้ยเด็กๆเด็กๆเล่นอะไรกันครับเนี่ย เล่นดินทรายเหรอครับโอ้โหอันนี้หัวหน้าแก๊งใช่ไหมเนี่ย หัวหน้าแก๊งอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเล่นทรายกับน้องเนี่ย โอ้พี่แอนอืมอันนี้ชื่ออะไรครับเทอร์โบแน่ๆเลย โอ้โหน้องแบงค์เล่นทรายอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรขายของแกงเหรอครับ ขนมหม้อแกงเหรอเนี่ยไม่ใช่อันนี้มันขนมครกครับทุกคน
อะไรอ่ะเหมือนผีโครงกระดูกเลย ไหนไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยแอนลุงหน่องก็ไม่เห็นนะอะไรหรอ ไม่มี แอนต้องตาฝาดแน่ๆเลยเล่นต่อเลย ไม่มีอะไรแน่ๆ
จะบุกเดี๋ยวมาดู เฮ้ยทุกคนดู เฮ้ยเหมือนผีโครงกระดูกเลย ผีโครงกระดูก
เฮ้ยไปทุกคนวิ่ง เฮ้ยทุกคนวิ่งหนีแล้ว เร็วๆพี่นิวพี่นิวยังไม่ได้เอาขาตั้งขึ้น เอาเร็วๆเร็ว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 ผีมาแล้วทุกคน เอาเอาเอา เอาเร็ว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  วิ่ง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  เร็วเร็วเด็กเด็กเด็ก เฮ้ยทุกคนเราต้องขึ้นไปบนดาดฟ้าเร็ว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 เฮ้ยผีโครงกระดูกตามเรามาหรือเปล่า เฮ้ยเด็กๆขึ้นเลยเร็วๆแอนไม่ทันแล้วเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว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  เฮ้ยเด็กๆเร็วๆเราอยู่บนดาดฟ้าแล้วเราไม่รู้ ว่าผีโครงกระดูกจะตามเรามาหรือเปล่าใช่ไหมน้องแบงค์ แอนเมื่อกี้วิ่งมาเหนื่อยไหม โอ้โหเหนื่อยมากๆเลยใช่ไหมพี่เทอร์โบเดี๋ยวพ่อหน่องดูผีโครงกระดูกก่อนนะเดี๋ยวเราต้องค่อยๆดูนะแบงค์ คน ผีโครงกระดูกมันอยู่ข้างล่างเห็นไหมทุกคน เฮ้ยมันจะขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า เฮ้ยพวกเราก็แอบไม่ได้ด้วยมันมีที่แอบแค่นี้เอง เฮ้ยผีโครงกระดูกมันขึ้นมาแล้วเราต้องลงไปข้างล่างแล้วทุกคนไป เร็ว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 
วิ่งเร็ว
พี่แบงค์พี่แบงค์ พี่แบงค์ครับ นี่น้องแบงค์ นี่พ่อน้องเจอแล้ว
ได้อะไรดีคะ
โอ้สั่งเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวผีโครงกระดูกตามเรามา เร็วๆนะ น้องแบงค์รีบสั่งรีบสั่ง
จะเอาเรนโบว์ เอาอันเดียวกันใช่ไหม
แอนกินเฟรนช์ฟรายเรนโบว์ไหม
อันเดียวกันเหรอ
แอนต้องรีบสั่งนะเดี๋ยวผีโครงกระดูกจะตามเรามาแล้ว โอ้ พี่ตะโบกินอะไรอีก
หนูกินแค่เฟรนช์ฟราย
เราต้องรีบกินนะรู้เปล่า เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมองไปรอบๆอ่ะ เมื่อกี้ลุงหน่องก็ยังเห็นอยู่เลยเนี่ยดูดิ ดูดิ
เลยเหรอ เอาที่ละสิบดีกว่า
พี่แบงค์เบาๆนะครับ
อันนี้
พี่นิวเอาไปกี่อัน
เขาบอกว่าห้าแถมหกค่ะ
ห้าแถมหกเหรอครับ
ค่ะ โหมีห้าแล้ว
ของพี่แบงค์อ่ะของพี่แบงค์ครบยัง
แบงค์แล้วหยิบหนึ่งอันห้าแถม
พี่แบงค์ พี่แบงค์ต้องไวๆ
เฮ้ผมไวๆแล้ว
โอ้ มีไหมน้องแบงค์ดูสิ มีไหม
ไม่มี เฮ้ยใช่เสียงหรือเปล่าใช่เสียงหรือเปล่า
เสียง เฮ้ยมีเสียงด้วยน้องแบงค์ อุ้ย
มันน่าจะอาละวาดครับทุกคน
ใช่ไหม กินเร็วๆ เฮ้ยเป็นไงบ้างอร่อยหรือเปล่า
อร่อยสุดๆเลยครับพี่หนูรีบกินพี่แบงค์รีบกิน
อ้าวพี่เด รีบกินเลยน้องนิว เฮ้ยเป็นไงมั่ง พี่ตะโบลอง เป็นยังไงมั่งพี่ตะโบ
อร่อย
โอ้ยเราต้องรีบกินนะน้องนิว โอ้โห อันนี้คือร้านประจำน้องแบงค์เลยนะครับถ้ามาที่ตลาดเจ้าค่ะ จะเจอร้านเฟรนช์ฟรายยักษ์แบบนี้แล้วก็ที่น้องนิวชอบใส่คือ ไส้เรนโบว์โอ้โห ได้กินทุกสีเลยน้องแบงค์แต่น้องแบงค์มองข้างหลังมั่งหรือเปล่า มีใครตามเรามาไหมนะ เฮ้ย ผีโครงกระดูกมาแล้ววิ่งเร็ว น้องแบงค์ เร็วๆรีบไปเดี๋ยวมีผีโครงกระดูกตามลงมา
เพราะว่าเทอร์โบยังไม่มาเลยนะครับทุกคน
เฮ้ยไปเลย
เทอร์โบมาแล้วเดี๋ยวผีโครงกระดูกตามมา
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว ไปไปเร็วๆเทอร์โบ ไปไปแอนเร็วๆ เทอร์โบ เมื่อกี้เห็นผีโครงกระดูกหรือเปล่า
เห็น
แล้วเมื่อกี้เราวิ่งหนีมาใช่ไหมน้องแบงค์
ใช่
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ผีโครงกระดูกอะ ปล่อยพลังแสงพลุเต็มท้องฟ้าเลยอะพี่เทอร์โบ พี่เทอร์โบเห็นไหมน้องแบงค์
เห็นครับ
เดี๋ยวผีโครงกระดูกอะจะปล่อยพลังอีกหนึ่งรอบนะแล้วแบบจะมีพลุเต็มท้องฟ้าเลยครับทุกคน น้องแบงค์เตรียมดูนะรู้เปล่า แบงค์แบงค์พี่นิว ที่พี่เทอร์โบต้องรอดูมองซ้ายขวาด้วยนะ เร็วๆต้องมองซ้ายขวาดูผีโครงกระดูกด้วยมันมาหรือเปล่า ฮะน้องแบงค์
ยังไม่เห็นเลยครับพ่อหนึ่ง
นิวนิวเธอมาให้พี่ด้วยสิลูกนิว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 เธอมาให้พี่ด้วย
เราหันหน้ามาหันหน้ามา
นิวเธอเธอมาเนี่ย
แบงค์เทอร์โบ เฮ้ยเด็กๆเมื่อกี้อ่ะเราดูพลุอ่ะสนุกไหมครับทุกคน
สนุก
โอ้พลุมีทั้งหมดสิบชุดเลยครับแล้วก็สวยมากเลยใช่ไหมเทอร์โบโอ้โห แล้วเราอ่ะเราอุตส่าห์หนีผีโครงกระดูกมาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะเราไม่รู้ว่าผีโครงกระดูกอ่ะจะตามเรามาหรือเปล่าน้องแบงค์ ทุกคนเดินเข้างานเมื่อกี้เห็นผีโครงกระดูกไหม มันตามเรามาใช่ไหมเด็กๆโอ้โห
ใช่ ขึ้นรถเรามาทุกคน
ใช่เหรอเทอร์โบมันขึ้นรถเรามาเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราดูพลุที่นี่ครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะหันไปข้างๆนะว่าผีโครงกระดูกจะอยู่หรือเปล่าเด็กๆพี่นิวพี่นิวมั่นใจใช่ไหมว่ามันตามเรามา แล้วพี่เทอร์โบก็มั่นใจใช่ไหมว่ามันตามเรามาใช่ไหมเดี๋ยวพ่อน้อง ใช่ไหมครับน้องแบงค์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นทุกคนวิ่ง